จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเด็กชายผู้เคียดแค้น ตัดสินใจฆ่าตำรวจตาย เพื่อให้ได้เข้าแก๊งเจ้าพ่อตั้งแต่ยังเด็ก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง ฝังแค้นแรงอาฆาต ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มันทวะ หมู่บ้านกลางเกาะใกล้มุมไบ ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆด้อยพัฒนา แต่แล้วอาจารย์ที่ชื่อว่าทีนานาถก็ได้นำความเจริญมาสู่หมู่บ้าน ด้วยการประสานงานขอความช่วยเหลือจากรัฐ และด้วยการทำให้ชาวบ้านมีการศึกษา เขาได้ก่อตั้งโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อสอนหนังสือให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน ด้วยเหตุนี้ทีนานาถจึงเป็นที่เคารพรักซะยิ่งกว่าผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ ทีนานาถมีลูกชายคนหนึ่งชื่อของเขาคือวิชัย เขาเป็นเด็กที่มีจิตใจดีและมีความกล้าหาญ เมื่อวิชัยและเพื่อนถูกโกง เขาก็ยืนหยัดสู้เพื่อความยุติธรรม แต่เขาสู้ด้วยการใช้กำลังและความโกรธแค้น ซึ่งเป็นวิธีที่พ่อไม่เห็นด้วย เพราะมันจะทำให้การต่อสู้ไม่มีวันสิ้นสุด พ่อสอนว่าหากเราใช้สันติวิธี เราอาจถูกมองว่าขี้ขลาดอ่อนแอ แต่หากเรามีอำนาจ มันจะถูกมองว่าเป็นการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ หรือก็คือทีนานาถสอนให้ลูกไขว่คว้าหาอำนาจ และใช้มันอย่างถูกต้องถูกวิธี แต่ก็แน่นอนว่าหนทางสู่อำนาจมันทั้งลำบากและยาวไกล วิชัยจึงต้องมีความพยายามและความมุ่งมั่น ดังเช่นคำสอนที่พ่อพร่ำสอนในทุกวัน ตัดฉากไปที่ผู้ใหญ่บ้าน เขาเป็นกังวลว่าในสักวัน ความนิยมชมชอบของทีนานาถจะทำให้อำนาจของเขาลดหาย อีกทั้งเมื่อชาวบ้านมีการศึกษา พวกเขาก็จะถูกควบคุมได้ยาก ด้วยเหตุนี้ ผู้ใหญ่บ้านจึงได้เรียกให้ลูกชายมาช่วย เขามีชื่อว่าการชา เขามีปมเรื่องรูปลักษณ์ตั้งแต่เด็ก โดยเขามักถูกล้อว่าอัปลักษณ์น่าเกลียด จนมันทำให้เขาเกลียดการส่องกระจก และทำให้เขามีจิตใจหยาบช้าน่ากลัว หลังจากที่การชากลับมา เขาก็มัวเมาชาวบ้านด้วยเหล้ายาและการพนัน จนทีนานาต้องมาตักเตือนสั่งสอน แต่การชาก็ได้ข่มขู่กลับคืน ด้วยการใช้เงินซื้อชาวบ้านมาเป็นพวก ซึ่งการชาก็วางแผนไว้ว่าจะเปิดโรงเกลือ โดยเขาจะเช่าที่ดินของชาวบ้านเป็นเวลา100 ปี แต่เงื่อนไขการเช่าระยะยาวแบบนี้ มันก็ทำให้ทีนานาถสงสัย ว่าการชาอาจมีแผนชั่วแอบแฝง หลังจากนั้นทีนานาถจึงได้เรียกประชุมที่ต้นไม้ใหญ่ เพื่อเตือนชาวบ้านทุกคนว่าอย่าปล่อยเช่าที่ดินให้กับการชา ในคืนหนึ่งเมื่อทีนานาถเห็นว่าไฟที่โรงเรียนยังไม่ปิด เขาก็จะไปปิดไฟให้เรียบร้อย แต่เมื่อไปถึงโรงเรียน เขากลับพบเด็กสาวถูกทำร้าย และไม่นานหลังจากนั้น ชาวบ้านก็แห่กันมาที่โรงเรียน ตามสัญญาณเรียกรวมตัวของการชา หรือก็คือทั้งหมดนี้เป็นแผนจัดฉากใส่ร้ายทีนานาถว่าเขาฆ่าขืนใจเด็กสาว ซึ่งความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น ก็ทำให้ชาวบ้านที่กำลังโกรธ พากันรุมประชาทัณฑ์ทีนานาถไม่นานหลังจากนั้น การชาก็ลากตัวทีนานาถไปแขวนคอที่ต้นไม้ใหญ่ แม้วิชัยจะพยายามเข้าไปช่วย แต่เขาที่ยังเด็กก็ทำได้แค่มองดู การตายจากไปที่น่าอนาถของพ่อ ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านผู้โง่เขลา หลังฝังศพพ่อเสร็จ วิชัยก็พาแม่ที่กำลังท้องหนีออกมาจากหมู่บ้านมันทวะ พวกเขามาใช้ชีวิตอยู่ที่ท่าเรือเมืองมุมไบ ทันทีที่เดินทางมาถึง แม่ก็ปวดท้องใกล้คลอด วิชัยวิ่งขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น จนในที่สุดแม่ก็ได้รับความช่วยเหลือ และได้ให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อย ชื่อของเธอคือสิกชา หลังจากนั้น วิชัยก็ทำงานหาเงินเลี้ยงดูแม่และน้องสาว แต่แล้วในวันหนึ่ง วิชัยก็บังเอิญเห็นการชา เขามาที่นี่เพื่อเจรจาธุรกิจค้ายากับลาล่า เจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลแห่งมุมไบ โดยความจริงแล้ว การชาไม่ได้เช่าที่ดินชาวบ้านเพื่อเปิดโรงเกลือ แต่เขาเช่าเพื่อใช้ปลูกและผลิตโคเคน โดยเขาวางแผนไว้ว่าจะนำมาขายที่มุมไบ แต่สุดท้ายแล้ว การเจรจาธุรกิจก็พังไม่เป็นท่า เพราะเมื่อลาล่าพูดถึงเรื่องรูปลักษณ์ที่น่าเกลียด การชาก็โกรธจนคุมอารมณ์ไม่อยู่ โดยหลังจากนั้น การชาก็ส่งคนมาฆ่าล้างแค้น แต่ลาล่าก็รู้ทัน แถมเขายังฆ่ามือสังหารคนนั้นอย่างโหดเหี้ยม แม้จะมีชาวบ้านเห็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่มีใครกล้าเป็นพยานให้ตำรวจ เพราะพวกเขากลัวอิทธิพลเถื่อนของลาล่า ยกเว้นก็แต่เด็กคนหนึ่งที่กล้าสบตาและต่อปากต่อคำกับลาล่า เด็กคนนั้นคือวิชัย ในเวลาต่อมา ทางตำรวจจึงจะให้วิชัยเป็นพยาน แต่เขากลับช่วยปกป้องลาล่า ซึ่งการทำแบบนั้นของวิชัยก็ทำให้แม่โกรธมากๆ ที่ลูกชายช่วยเหลืออาชญากร วิชัยให้เหตุผลกับแม่ ว่าเขาจะใช้ความน่ากลัวของลาล่าไต่เต้าให้เขาได้ครอบครองอำนาจ เพื่อที่จะกลับไปยึดหมู่บ้านมันทวะ เมื่อแม่ได้ยินลูกชายพูดแบบนั้น แม่ก็กลัวและเป็นกังวลมากๆ เธอพยายามขอร้องให้ลูกหยุด แต่ทันใดนั้นตำรวจนายหนึ่งก็มาตามล่าวิชัย โทษฐานที่ไม่ยอมชี้ตัวลาล่า ซึ่งตำรวจชั่วคนนั้นก็ทำร้ายและข่มขู่ชาวบ้าน ให้ยอมบอกว่าวิชัยซ่อนตัวอยู่ที่ไหน เมื่อวิชัยเห็นแบบนั้นก็ทนไม่ไหว เขาเข้าไปสู้กับตำรวจโดยไม่หวั่นกลัว แถมยังฆ่าตำรวจตายต่อหน้าแม่และทุกคน ในวินาทีที่ลั่นไก วิชัยไม่มีความกลัวอยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อย ซึ่งหลังจากนั้น ความใจเด็ดของวิชัยก็เข้าตาลาล่า จนเขาดึงตัวไปเป็นลูกน้องในแก๊ง 15 ปีต่อมา การชาได้เปลี่ยนเกาะมันทวะ เป็นฐานผลิตยาขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยกองกำลังสุดป่าเถื่อน ชาวบ้านจำนวนมากที่ถูกบังคับให้ทำงาน กลายเป็นอุปสรรคในการบุกไปกวาดล้าง เพราะทางตำรวจกลัวมีชาวบ้านถูกลุกหลง ด้วยเหตุนี้ การชาจึงกลายเป็นอาชญากรที่ทั้งน่ากลัวและจัดการได้ยาก ซึ่งเป้าหมายต่อไปของเขา ก็คือการยึดครองมุมไบ แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะในตอนนี้คนที่ปกครองมุมไบคือลาล่าเขามีมือขวาที่เก่งและฉลาดมากๆมือขวาคนนั้นคือวิชัยแม้เขาจะเป็นสมาชิกแก๊งเจ้าพ่อแต่เขากลับใช้ชีวิตธรรมดาเรียบง่ายเขาอาศัยอยู่ร่วมกับชุมชนคนจนและที่สำคัญคือเขาไม่มีความปรารถนาในเงินทองด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงรักและเคารพเขาส่วนทางด้านแม่โดยหลังจากที่วิชัยเลือกเส้นทางนักเลงแม่ก็พาน้องสาวหนีไปอยู่ที่อื่นซึ่งก็แน่นอนว่าวิชัยสามารถตามไปหาพวกเธอได้แต่เขาเลือกที่จะไม่กลับไปหาเพราะการที่เขาเป็นนักเลงมันทำให้เขาไม่กล้าสู้หน้าแม่แต่ในทุกวันเกิดของน้องสาววิชัยจะแอบเอาของขวัญไปให้น้อง ถึงแม้แม่จะทิ้งวิชัยไปแต่ก็ยังโชคดีที่เขามีชาวบ้านคอยอยู่เคียงข้างโดยเฉพาะสาวสวยอย่างกาลีเธอเติบโตมาพร้อมกับวิชัยทั้งสองรักและสนิทกันมากๆแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้วิชัยไม่สามารถขอเธอแต่งงานได้ ในวันหนึ่งคู่ค้าธุรกิจยาเสพติดของลาล่าได้ขอยกเลิกการซื้อขายทั้งหมดโดยอ้างว่าลาล่าขายในราคาที่สูงเกินไปวิชัยรู้ดีว่านั่นคือข้ออ้างที่จะหันไปซื้อยาของการชาหลังจากที่วิชัยสืบหาข้อมูลเขาก็ได้รู้ว่าการชามีปลัดกระทรวงมหาดไทยคอยช่วยเหลือในการลักลอบขนยาเข้ามุมไบวิชัยจึงโทรไปแจ้งข้อมูลนี้กับนายตำรวจคนหนึ่งเขามีชื่อว่าไกตอนเด้เขาเป็นตำรวจที่ซื่อตรงและกล้าหาญโดยหลังจากนั้นไกตอนเด้ก็นำกองกำลังมาตรวจค้นแต่ของกลางกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยเพราะทั้งหมดนี้มันคือแผนของวิชัยเขาขัดขวางการขนยาของการชาเพื่อสร้างผลงานให้ลาล่าไว้ใจ ในขณะเดียวกันเขาก็ช่วยให้ลูกน้องของการชาไม่ถูกจับลูกน้องคนนั้นมีชื่อว่าชานทารามสาเหตุที่วิชัยช่วยชานทารามไว้เป็นเพราะเขามีแผนที่จะหลอกใช้โดยวิชัยได้โกหกชานทารามว่าเขาจะทรยศหักหลังลาล่าเพื่อที่จะไปร่วมธุรกิจค้ายากับการชา หลังจากทำผลงานชิ้นใหญ่วิชัยก็ได้รางวัลจากลาล่าด้วยการยกชุมชนคนจนให้ปกครองแต่ความไว้วางใจเท่านี้มันยังไม่พอวิชัยจึงได้จัดฉากลอบสังหารลาล่าโดยให้ชานทารามเป็นมือปืนเมื่อถึงเวลาลงมือสังหารวิชัยก็เอาตัวไปบังกระสุนแทนซึ่งนั่นก็ทำให้ลาล่าและลูกชายของเขาซาบซึ้งและไว้ใจวิชัยมากขึ้นไม่นานหลังจากนั้นวิชัยก็จงใจปล่อยข่าวว่าการชาส่งชานทารามมาลอบสังหารเมื่อลูกชายของลาล่ารู้ข่าวนี้เขาก็อยากจะล้างแค้นให้กับวิชัยเขาบุกไปตามล่าชานทารามแต่สุดท้ายเขาก็ถูกยิงตายเพราะมันคือแผนของวิชัยซึ่งหลังจากนั้นเมื่อลาล่ารู้ว่าลูกชายถูกฆ่าตายเขาก็ช็อกจนอาการโคม่าอำนาจในการปกครองมุมไบจึงตกไปอยู่ในมือของวิชัยตามแผนสุดฉลาดที่เขาวางไว้ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นการชาก็ติดต่อมาเจรจาธุรกิจวิชัยเลยนัดคุยกันแบบเจอหน้าสถานที่ที่เขาเลือกก็คือหมู่บ้านมันทวะ เมื่อวิชัยเดินทางไปถึงเกาะ เขาก็ได้เห็นว่าที่นั่นเต็มไปด้วยกองกำลังติดอาวุธ เกาะที่เป็นบ้านเกิดของเขา ในตอนนี้กลายเป็นฐานผลิตยา เมื่อเขาเห็นโรงเรียนที่ถูกปล่อยร้าง และเห็นบ้านที่เหลือแค่เศษซาก ความทรงจำอันเลวร้ายในอดีต ก็กลับมาย้ำเตือนความเจ็บปวด แต่วิชัยผู้เคียดแค้นก็จำต้องควบคุมความโกรธความเดือดดาลเพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ ไม่ให้ใครรู้ว่าเขาคือลูกชายของทีนานาถ ในการเจรจา วิชัยเสนอว่าเขาจะยกมุมไบให้ แต่ต้องแลกกับการที่การชาจะต้องยกเกาะมันทวาให้กับเขา ข้อเสนอสุดบ้านั้นทำให้การชาโกรธ เพราะมันทวาเป็นฐานผลิตยาที่ยอดเยี่ยม เขาจับวิชัยไปซ้อมทรมานอย่างหนัก แต่วิชัยกลับยังยืนยันตามเดิม เมื่อการชาเห็นว่าวิชัยต้องการเกาะมันทวะมาก เขาจึงบอกว่าเขาจะรับข้อเสนอ หากวิชัยช่วยกำจัดไกตอนเด ในขณะเดียวกันนั้น เมื่อลาล่าฟื้นตัวจนหายดี เขาก็รู้เรื่องที่ถูกวิชัยทรยศ หลังจากนั้นลาล่าจึงได้ไปจับตัวน้องสาวของวิชัยที่ชื่อสิกชา มาล้างแค้นให้กับการตายของลูกชาย ด้วยการประมูลเธอให้พวกใจหื่นซาม แต่วิชัยก็ได้นำกองทัพสาว LGBTQ บุกมาช่วยสิกชาได้ทันเวลา และหลังจากนั้นเขาก็เข้าสู้ดวลเดี่ยวกับลาล่า แน่นอนว่าเขาเป็นฝ่ายชนะ แต่เขาเลือกที่จะไม่ฆ่า เพราะเขาเห็นแก่บุญคุณของลาล่า ซึ่งทางด้านลาล่าก็รู้ถึงเรื่องนั้นดี เขาเลยพูดยั่วโมโหให้วิชัยโกรธ จนในที่สุดเจ้าพ่อแห่งเมืองมุมไบก็ถูกปิดฉาก ตัดฉากไปที่สิกชา หลังเหตุการณ์ที่ถูกจับตัวไป เธอก็ได้รู้ว่าเธอมีพี่ชาย ในวันต่อมา เธอจึงมาตามหาพี่ที่ชุมชนคนจน เมื่อผู้คนที่นั่นเห็นเธอ พวกเขาก็เข้ามาต้อนรับอย่างอบอุ่น ทันทีที่สิกชาเห็นพี่เดินมา เธอก็เข้าไปกอดพี่ทั้งน้ำตา โดยหลังจากนั้น วิชัยก็พาน้องสาวไปเที่ยวเล่น พวกเขาหัวเราะและยิ้มอย่างมีความสุข หลังจากที่เล่นสนุกด้วยกันทั้งวัน วิชัยก็มาส่งน้องสาวที่บ้าน และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่แม่ชวนเขามากินข้าวด้วยกัน แต่ในระหว่างนั้นวิชัยก็ได้รู้ว่าแม่ไม่เคยเล่าถึงพ่อให้สิกชาฟังเลย วิชัยคิดว่าน้องควรรู้ว่าพ่อเป็นคนดีและมีเกียรติมากแค่ไหน เขายกย่องพ่อให้สิกชาฟัง จากนั้นก็เล่าถึงเรื่องน่าเศร้า ว่าคุณงามความดีที่พ่อได้ทำไว้ ถูกตอบแทนด้วยความตายที่ไร้เกียรติ ชาวบ้านถมน้ำลายใส่ศพของพ่อ พร้อมทั้งด่าและสาปแช่งสารพัด ทันใดนั้น วิชัยก็ถูกแม่ตบหน้าเต็มแรง เธอไม่อยากรื้อฟื้นความเจ็บปวดในอดีต เธอต้องการให้ลูกๆลืมมันไป เพื่อที่จะใช้ชีวิตต่ออย่างมีความสุขและปลอดภัย แต่วิชัยกลับยังยืนกรานว่าเขาจะทวงคืนเกียรติและความยุติธรรมให้พ่อ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตเขาก็ยอม หลังจากที่ลาล่าถูกฆ่าตาย เป้าหมายต่อไปของไกตอนเด้ก็คือการชา ก่อนเกษียณเขาตั้งเป้าหมายไว้ว่า เขาจะกวาดล้างเจ้าพ่อค้ายาเสพติดให้สิ้นซาก ซึ่งเมื่อการชารู้เรื่องนี้ เขาก็สั่งให้วิชัยฆ่าไกตอนเด้ตามที่ตกลง แต่ก็ดูเหมือนเขาจะไม่ไว้ใจวิชัย เขาเลยสั่งให้มือขวาคอยตามดู เมื่อเห็นว่าวิชัยไปพบไกตอนเด้โดยไม่ลงมือ มือขวาก็สงสัยว่าวิชัยอาจคิดไม่ซื่อ ทางด้านการชาเลยสั่งให้มือขวาลงมือเอง แต่เขาก็ถูกวิชัยฆ่าตายซะก่อน ตัดฉากไปที่แม่ของวิชัย เมื่อเธอเห็นข่าวการตายของมือขวา เธอก็จำได้ว่าผู้ชายคือลูกน้องของการชา และเธอก็มั่นใจว่าวิชัยมีส่วนเกี่ยวข้อง เธอเลยขอเข้าพบไกตอนเด้ ในตอนแรกตำรวจไม่ให้เข้าพบ เธอเลยต้องบอกว่าเธอเป็นแม่ของวิชัย และเธอมีเรื่องสำคัญที่ต้องแจ้ง แต่หลังจากนั้นไม่นาน ตัวตนของเธอก็ล่วงรู้ไปถึงหูของการชา และนั่นก็ทำให้เขาได้รู้ความจริง ว่าวิชัยคือลูกชายของทีนานาถ ตัดฉากไปที่ไกตอนเด้ หลังจากที่เขารู้เรื่องทั้งหมด เขาก็เข้าใจว่าสาเหตุที่วิชัยเข้าแก๊งของลาล่า ก็เพื่ออำนาจในการล้างแค้นการชา ไกตอนเด้รู้ดีว่าการชาน่ากลัวมากแค่ไหน เขาเลยมาเตือนให้วิชัยหยุดแค่นี้ แต่ก็แน่นอนว่าเขาไม่หยุด โดยก่อนที่เขาจะไปสะสางเรื่องนี้ให้มันจบ เขาก็ตัดสินใจแต่งงานกับกาลี เพราะเขารู้ตัวดีว่าอาจไม่มีชีวิตรอดกลับมา แต่ในงานแต่งลูกน้องของการชาก็บุกมาลอบสังหาร แม้วิชัยจะรอดชีวิตมาได้ แต่เขาก็เสียคนที่เขารักมากๆไป โดยหลังจากนั้น วิชัยที่กำลังเดือดดาลก็บุกไปล้างแค้น เขาเริ่มจากการลอบสังหารทหารยาม จากนั้นก็ถล่มฐานทัพของการชาด้วยระเบิด ทำให้ทั้งเกาะลุกเป็นไฟภายในพริบตา ท่ามกลางความโกลาหล วิชัยก็ได้ลักลอบมาหาการชา และจากนั้นทั้งสองก็เข้าสู้กันอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายก็ต่างแข็งแกร่ง การชาสู้ด้วยความบ้าระห่ำ ส่วนวิชัยสู้ด้วยความโกรธแค้น เมื่อเขาถูกการชาพูดยั่วยุถึงการตายของพ่อ เขาก็โกรธจนคุมตัวเองไม่ได้ นั่นจึงทำให้เขาเสียท่าให้การชา แต่ถึงแม้เขาจะถูกเล่นงานอย่างหนัก วิชัยก็ยังฮึดสู้ และสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ ทันใดนั้น ลูกน้องของการชาก็เข้ามาช่วย วิชัยหันไปจัดการพวกลูกน้องทีละคน แต่นั่นก็เปิดโอกาสให้การชาเข้ามาแทงจากทางด้านหลัง และจากนั้นการชาก็ลากวิชัยไปหาแม่และน้องสาวที่ถูกจับตัวมาก่อนหน้านี้ โดยการชาต้องการให้พวกเธอเห็นวิชัยถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตา เขาลากวิชัยไปที่ต้นไม้ใหญ่เพื่อที่จะแขวนคอให้ตายเหมือนกับทีนานาถแต่เมื่อวิชัยเห็นต้นไม้ต้นนั้น ความโกรธแค้นของเขาก็ปะทุขึ้นมา แม้เขาจะบาดเจ็บสาหัส แต่แรงแค้นก็ทำให้เขามีกำลังฮึดสู้ เขาลุยเข้าไปดวลเดี่ยวกับการชาอีกครั้ง ในขณะเดียวกัน พวกชาวบ้านที่ตาสว่าง ก็ช่วยกันสู้กับทหารของการชา ส่วนทางด้านวิชัย ในที่สุดเขาก็เป็นฝ่ายชนะ ซึ่งเขาก็ได้ปิดฉากการชา ด้วยการแขวนคอที่ต้นไม้ใหญ่ แต่หลังจากที่แก้แค้นได้แล้ว อาการบาดเจ็บที่สาหัสมากๆ ก็ทำให้วิชัยทนไม่ไหว ผู้เป็นแม่วิ่งเข้าไปกอดลูกชาย อ้อมกอดที่อบอุ่นนั้น เป็นอ้อมกอดที่วิชัยโหยหามาทั้งชีวิต ซึ่งในวาระสุดท้าย วิชัยก็เห็นตัวเองเดินไปหาพ่อ และจากนั้นสองพ่อลูกก็เดินไปด้วยกันอย่างมีความสุข สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคน คุณเคยดูหนังเรื่องนี้ในเวอร์ชั่นปี 1990 หรือไม่ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ